สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูราคาข้าวล่าสุดนะครับ หลังจากที่นิ่งๆ มาหลายวันนะครับ ก็เริ่มปรับขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิหรือข้าวนาปังนะครับ เริ่มปรับขึ้นเป็นบางจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยนะครับ วันนี้จะเป็นการอัปเดตราคากลางของแต่ละจังหวัดนะครับ มาเริ่มจากข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว นาปี 2564/65 กันเลยนะครับ จังหวัดขอนแก่น 10,200 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 9,800 บาทถึง 11,000 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดสกลนคร 10,200 บาทถึง 10,700 บาท อันนี้ก็เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาท ถึง 10,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,000 บาทถึง 10,600 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 9,000 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดชัยภูมิ 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 10,600 บาท จังหวัดหนองคาย 10,300 บาท อันนี้ราคาปรับลดลงนิดหน่อยนะครับ จังหวัดมุกดาหาร 10,500 บาทถึง 11,000 บาท มาต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดสุรินทร์ 14,800 บาทถึง 15,600 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดนครราชสีมา 15,000 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 บาทถึง 14,300 บาท อันนี้ก็เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ 13,800 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,000 ถึง 14,600 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,800 บาท ถึง 15,200 บาท จังหวัดมหาสารคาม 13,500 บาท ถึง 14,300 บาท อันนี้เป็นราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดยโสธร 14,000 บาท ถึง 15,500 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดนครพนม 13,300 บาท ถึง 15,200 บาท อันนี้ก็เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ มาต่อกันที่ข้าวเปลือกเจ้านาปัง ปี 2565 กันเลยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ 9,300 บาท ถึง 9,500 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาท ถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาท ถึง 9,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาท ถึง 9,200 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จังหวัดสุโขทัย 8,500 บาท ถึง 8,600 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,600 บาท ถึง 9,700 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,000 บาท ถึง 9,300 บาท อันนี้ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,200 บาท ถึง 9,300 บาท จังหวัดชัยนาท 9,400 บาท ถึง 9,800 บาท จังหวัดลพบุรี 9,000 บาท ถึง 9,400 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาท ถึง 9,700 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวเจ้านาปังนะครับ มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานี นาปังปี 2064/65 นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี 11,700 บาท ถึง 11,800 บาท จังหวัดราชบุรี 12,400 บาท ถึง 12,500 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท ถึง 12,000 บาท จังหวัดลพบุรี 11,000 บาท ถึง 11,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาท ถึง 11,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 10,800 บาท ถึง 11,100 บาท อันนี้เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดปทุมธานี 12,000 บาท อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ จังหวัดนครนายก 11,800 บาท แล้วก็มาต่อกันสุดท้ายนะครับ ต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิในภาคเหนือตอนล่างนะครับ จังหวัดพิษณุโลก 12,000 ถึง 13,000 บาทครับผม อันนี้ก็เป็นราคากลางของแต่ละจังหวัดนะครับ ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็มีขึ้นหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็อาจจะมีลงบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ราคาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามด้วยนะครับ พร้อมมากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตยังไงเราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ